มันจะเคลียร์นะเฮ้ย
อุ้ย
ไม่ร่วงว่ะ ร่วงไหม
โดดเอ้ยเปิดประตูมา
ร่วง คนร้ายร่วง ครบ โอเคเอาเลย ไหลมา ร่วงสอง ซ้ายเคลียร์ตรงไป thunderz ตรงไปดูขวาเดี๋ยวพี่ดูซ้าย
เต็มร้อยแล้วพี่
มาไง ไอ้สองหน่อนี่ไปทุกภารกิจเลยนะ
เรียกว่า ทำงานหนัก
<laughs>
เรา
ไป
ก็เปลี่ยนลืมเปลี่ยนเอาที่กระทุ้งมากัน
นั่นดีแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่กดเปลี่ยนปืน
เปลี่ยนภาษาพี่ถ้ามัน
อ๋อเปลี่ยนภาษาบ้าไปแล้วนะฮะ โอเค เข้ากลางหน่อยไหมเข้ากลางไหมเดือดดี
อย่าไปกลัวดิครับเลย
ขวาดีกว่า ไปขวาด้วยค่ะ
สู่ขวานะ มืดตึบมืดตึบเลยนะ
ขวาขวา โอเคครับหลายคนคุ้นๆกับคลิปนะฮะ โอเค ขึ้นมาชั้น2แล้ว thunderz
ตามหลังอยู่ครับ
ทางขวาเปิด โอเค เอียงไม่รู้จะเอียงไงแล้วนะฮะเอียงติดนะ โอเค
ยังไงครับ
ทางซ้ายมือเราเป็นทางขึ้น มีไหมไม่มีใช่ไหมขวาเคลียร์นะเราระวังทางออก
ไม่มี
เคลียร์ปะตรงฝั่งพี่เคลียร์ไหม
เคลียร์มันเป็นบันไดทางขึ้นไปอีกอะ
โอเคงั้นเข้าชั้นแรกก่อนไป
ส่องก่อนนะ
ประตูปิด มีไหม
ห้องเคลียร์ประตูเปิดทางขวาครับ
ประตูเปิดขวาทราบ เปิดกล้องดูดีกว่า ไงครับ
ให้เคลียร์เปิดกล้องดูอีกสักรอบนึงครับ
ไม่มี
เผื่อไม่เห็น
ไม่เป็นไร เปิดเลย เฮ้ย
แข็งซะด้วย
ไป สวัสดีครับ ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ไป
พี่ไหลเข้าไปนะ
ไหลไป
โอเค
เฮ้ย
เสียง เฮ้ยมีคน
นั่งลงนั่งลง
พลเรือนอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
โอเค
อันตราย work ไหม
ลงหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอเค พลเรือนหนึ่งรายตรงพี่
ชักปืนมายิงเลยอะ
หันไปไอ้หนู โอเค ตัวประกันหนึ่ง
cover อยู่ครับ
ตัวเรือหนึ่งรายครับ
นี่คนร้ายล่วงหนึ่งนะปิดตัวนะ
เคลียร์ โอเค มัน cover เลยเดี๋ยวพี่เอา
โอเคครับ cover ครับ
TOC. We've got a dead suspect here.
ลายลงหนึ่งครับ
This is TOC. Copy, entry team. Proceed
โอเคห้องเซิร์ฟเวอร์เคลียร์ครับ
โอ้แม่งถืออีโบว่ะ เซิร์ฟเวอร์เคลียร์ทราบไปไอห้องนี้ใช่ไหม
ปืน2กระบอกนะ
สองก็บอกเลยเหรอ
2กระบอกครับ
เจอกระบอกเดียวเองนะ
นี่ตรงพื้นตรงนี้
โอ้โหโอเค
จะนะ
คนเดียวถือสองอันเลยเหรอ
ไม่ตอนแรกมันถือปืนกลเนี่ย
ตรงนี้ยังเหรอ
ระยะ2นะฮะ ห้องน้ำ
ใช้โซ่เมื่อกี้นะฮะ
โอเคเปิดเลยนะ
ห้องน้ำทราบ โอเค
โอเคไม่มีอะไรนะไปต่อครับ
ดูตามชั้นดีๆอ่ะมันจะมีของมีพวกไอ้นั่นอยู่อ่ะให้เราเก็บเห็นปะเจอปะ
ไม่มี
ไม่เจอไม่เจอก็คือไม่ใช่ตรงนี้ โอเค
อันเช็คห้องนี้เผื่อมีเมื่อกี้ไม่ได้เช็ค
เหลือไอ้นี่สินะ
ไม่มีกำลังขุดเหมืองเลยพี่
กำลังขุดเหมือง
นี่มาดูพี่มาดูดิ
ค่าไฟแพงซะด้วยนะช่วงนี้
พี่ดูนี่ใช้ค่าไฟแพงไอ้ค่าไฟฟรี
เนี่ย
โอ้พี่10เอ้ยมัน6,000ซีรีส์พี่
ไหน
มาดูนี่
พูดแล้วอยากเห็นเลย รุ่นไหนวะเนี่ย
6,000ซีรีส์
ป้า
ไป
เอาเรื่อง
ไปห้องนี้ห้องหน้าพี่แหละใช่
ตรงนี้นะ โอเค ย่องก่อน เดี๋ยวรู้ตัว แต่คือปะทะเมื่อกี้น่าจะรู้แล้วแหละ พี่ส่องก่อน โถงทางเดินกลาง มีเสียง
เสียงขวาปะ
น่าจะมี น่าจะมี
ไป
มี อึ๊บโอ้ยโดนสองทางสองทางเจ็บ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 
ถอยมาถอยมาถอยมา
cover
อุ้ย
เวอร์
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหนักไม่ได้เจ็บ ถอยหน่อยถอยหนักไม่ได้เจ็บ หน้าแดงหมดแล้ว กระสุนเลยเยอะปะวะ
สงสัยต้องเปลี่ยนสงสัยต้องเปลี่ยนทางพี่ยากหน่อยชิ้นสามมัน
ไอตัวนี้เดือดวะ เปลี่ยนทางก็ลงไปกระดิกชั้นหนึ่ง
ออกไปยังไม่เห็นศัตรูเลยโดนแล้วอ่ะ
มา มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันหลบขวา
Deploying chem light.
ไปขึ้นไปชั้น
โอเค ตามมา
ขาเจ็บเลยนะฮะจังหวะเมื่อกี้
คือพี่แดงทั้งตัวแล้วดูแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้โหทางร่วมทางแยก โอเค เหมือนจะเคลียร์นะเฮ้ย
อุ้ย
ไม่ร่วงว่ะ ร่วงไหม
โดนเอ้ยเปิดประตูมา
ร่วง คนร้ายร่วง cover ด้วย เปลี่ยนแม็ก
โอเค
ไป
โอเคเป็นไหมครับผม
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
ห้องนี้น่าจะมี แฟลชเข้าไปก่อนนะไหลเลยนะ1
ได้ครับผม
2เข้าไป
ไป
มา
Hands up! Police, get down!
คุกเข่า พลเรือน
โอเค cover ครับผม
Hands up!
โอเค
Do it now!
อึ๊บ
ถอยมาถอยมาถอย มา
Lead to TOC.
คนร้าย คนร้ายลงหนึ่ง
Civilian in custody and secured.
ลวง
เดี๋ยวเช็คข้างนี้ ก่อนครับโอเคไปไม่ได้ครับ
แมนดาว มันจุ
TOC. One suspect down, requesting immediate medical.
ไปดูข้าง ในก่อนไปดูข้างในห้องก่อน
TOC to entry team. Copy, EMTs and trailers are standing by.
เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำเคลียร์บอ
เคลียร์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 ครับผม
โอเคออกมา
เดี๋ยวเคลียร์โจรนะฮะ
ออกทางเดินให้อยู่
Entry team to TOC. We have one suspect down.
โอเค อ๋อสรุปมันร่วงเหรอเนี่ย
ล่วงล่วงล่วง
เสียวหลังมากเลยอยากมีสักคนหนึ่ง จานก้าวไม่มาใช่ไหม <laughs> โอเค
ปืนเขาอยู่ไหนครับ เห็นปืนเขาไหมครับ
อ่ะ
อ๋อนี่เจอแล้วจ้ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เซตตรงนี้ให้อ่ะ
โอเคไป
เคลียร์บอกเสร็จแล้วบอก
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวปิดตัวหลังเนี่ย
พี่กำลังไหลมาข้างนอก
เสีย ไอ้ตัวนี้
Lead to
ล็อกทางเดิน
ไม่ได้เคลียร์เลยพี่
TOC.
เรียบร้อย
Suspect killed.
เอาเคลียร์
โอเค ปิดกำลังไป
มาหลังแล้วแตะด้วย
นะครับแตะไปครับ
<laughs> โอเคหน้าเคลียร์แต่ว่าขวาไม่เคลียร์เดี๋ยวพี่ค่อยๆไล่สไลด์ไป สองคนตึงกันเนี่ยนี่ไงซ้ายข้างหน้า
เฮ้ยนั่น
แอนดาว
Get down and keep your hands up!
ไหลล่วง
โอเคครับพลเรือนหนึ่งคนครับผม cover บันไดหน่อยครับ
เปิดเรือน cover ทราบ
Put your fucking hands up!
ไอ้โจรเมื่อกี้ยังไม่ร่วงนะมันล้มเจ็บ
Element to TOC.
ล้มเจ็บทราบ
We have a civilian in our custody.
คือล็อกทางเดินจนไม่รู้จะล็อกไงแล้วนะฮะ
Great work. Keep going.
มีทางออกไหมตรงนู้นน่ะ
TOC. Suspect is bleeding out, needs medical aid.
มีบันได ลงครับ
เกม Ready or Not ครับธนพัฒน์นะฮะ
โอเคชั้นบนขึ้นไม่ได้แล้วครับ
<coughs> ตันใช่ไหมโอเค
ตัน
งั้นถอยมา ถอยมาอุ้ยเราโหแนวปืนระวัง ระวังคอร์สไฟ เดินไปเลยนะฮะพี่หนอนนะครับ โอเค พี่หนอนมาเปล่าขาดหนึ่ง
น่าจะเหลือจะลงล่างอะเหลือลงล่าง
ชั้นล่างเดินมั่วนี่เรียบร้อยกันนะ เดี๋ยวนะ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 ประตูพวกนี้มันมีที่เปิดด้วยนะ
น่ายิงลงล่าง
ทันเดอร์ประตูนู้น
ก็ได้
มีประตูบางอันอยู่ที่มันไม่มีลูกเหล็กอ่ะเดี๋ยวนะ ประตูนี้ตามพี่มา
โอเคครับผม
เช็คกระสุนก่อน เช็คกระสุนก่อน
สองกล้องครับเดี๋ยวผมเช็คล่าง
โอ้เต็มแม็ก
โอเคตรงนี้เคลียร์อยู่ครับ
ทันเดอร์ครับ โอเคเซตทางเดิน
โอเคเคลียร์ ไม่เห็น
cover นะพี่จะส่องอะ
แต่ข้างในได้ยินชัดเจน
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ ห้องนี้แหละพี่ได้ยินอยู่ทางซ้าย ส่องนะ เตรียมรับแรงกระแทก
เดี๋ยวต้องปาแฟลชเข้าไป
หนึ่งคนปืนพกหนึ่งกระบอกใช้ปืนพกหนึ่งคน แฟลชพร้อมไหม
แพลตฟอร์มครับ
เดี๋ยวนะประตูล็อกป่ะวะเนี่ย ล็อกป่ะ
ทิป
เดี๋ยวงัดแป๊บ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 เพิ่งฝึกมา
ต้องฝึกมา วิชาโจร
โอเค <laughs> พร้อมยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ได้
อีกนึงไป
ชิบหายแล้วต้องเปิดนี้ก่อน โอเคเอาเลย ไหลมา ลงสอง ซ้ายเคลียร์ตรงไปทันเดอร์ตรงไปดูขวาเดี๋ยวพี่ดูซ้าย โอเค
โอเคเคลียร์ครับ
อย่าไปลึก โอเคทราบ เคลียร์ไหม
เคลียร์ตรงนู้นเดี๋ยวปาแฟลชเข้าไป
ห้องข้างหลังเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับไปแฟลชไป
ไปแล้วเหรอ โอเคเอา เออ
หนึ่งคนตรงนี้
โอ้ย
ลงหนึ่ง
แบงค์หน้าแล้ว
ข้างหลังพลเรือนหนึ่ง
เอ้ยใครปิดประตูวะ นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้
เมื่อกี้เหมือนมีพลเรือนหนึ่งคนครับครับผม
พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังหนึ่งสองสาม ออกไป
Do it now!
เดี๋ยวหลังที่ผายเลยห้องนู้นไม่ได้เคลียร์เลย ไหลละ
Stay here.
โอเคเขาจะจับก่อนครับหนีดีแล้วกัน
โอ้เองนี่เองนะ เซ็ต
Did my brother do something?
ไอ้นี่นี่หว่าที่วิ่งไปเมื่อกี้
Entry team to TOC.
ใช่นี่แหละ
Civilian restrained and ready for transport.
โอเค
โอเคไปเคลียร์ห้องใน สุด
TOC to entry team.
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่ง เดิน
Copy, entry team. Notifying trailers.
ทางเดินยังไม่ได้เคลียร์เลยเดี๋ยวพี่เคลียร์
Team to TOC.
คนร้ายลงอีกหนึ่ง
Suspect down, alive.
This is TOC. Copy.
เซตไว้นะเซตไว้นะ
โอเคเดี๋ยว
House and we'll take them out.
ไปเฮ้ย
อีโบอีโบอีโบ มีปะนั่นไง
ไม่อันนี้ผมปา
อันตรายว่าแล้ว ที่มีแฟลชอยู่เอาเปล่า
อะไรเข้ามาแล้วไม่ทันละ
อย่าเพิ่งเข้าไปเข้าไปแล้วนะครับ เอ้ยเผื่อล่วงเผื่อเพื่อนล่วงแฟลชมาแล้ว thunderz ลุยเออ
ล่วงมาแล้วนะ
โดนมึงโดนมึงโดน man down
ใจเย็นใจเย็น
Element to TOC. Suspect is deceased.
TOC to element. Roger that.
ลุยเป็น war zone เลย
TOC. Collecting evidence.
เดี๋ยว ปิดเพลงกัน
กำลังไลฟ์สดเลยพี่
ปิดตรงไหนวะเนี่ย
ชิบหายแล้วพี่หน้าเรา
เต็มประตู
ออกสื่อออนไลน์หมดแล้ว
เรียบร้อยละ
ไอพี่มาเร็ว
ปฏิบัติการนี้ล้มเหลวละออกสื่อ
ไอ้มาเร็วพี่มาเร็วออกสื่อมา
เฮ้ยบล็อกทางเดินอยู่
ไอ้มาออกสื่อเร็ว
โอเคออกสื่อปิดประตู ล็อกเรียบร้อย
เราไอ้มาออกไอ้มาออกสื่อมาออกสื่อ
ไหน
นี่
สวัสดีครับโอ้โห เลือดเต็มตัวเลย
กำลังไลฟ์สดเลยนะฮะ
นี่เกมอะไรอ่ะ เขาเล่นเกมอะไรอ่ะ
ดูแล้ว น่าจะเคาน์เตอร์
อ๋อ Ready or Not โอเค
นะ
Ready or Not Ready or Not เห็นนะเห็นมุมขวาไหม
เคาน์เตอร์พี่เนี่ย
เออ เอาตัวพี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ ไม่พังเลยนะ
โอ้โห พังแล้วพี่
อ๋อกล้องพังไปแล้วอ่ะ ภาพค้างเลยโอเค เราเคลียร์ภารกิจยังเนี่ยเดี๋ยวนะเปิดแท็บเล็ตก่อน็
เก บของนะเมื่อกี้ โอเคนะไป
อ้าวชิบหายเลยครับเราไม่ได้จับเป็นมิเชลอะ ไมเคิล โอเค พลเรือนยังเหลืออยู่อ่ะ
ตอนนี้
Entry team to TOC. We have a dead suspect here.
โอเคนะเคลียร์ โจรก่อนนะ
Affirmative, entry team.
อ๋อเอามีคนช็อก
Lead to TOC. Suspect is down, but breathing.
This is TOC. Copy. Clean house.
มีคนช็อกนะฮะ
We'll take them out.
อ๋อไอคนที่นอนตรงนี้ไหมต้องจับเป็นด้วยอ่ะ
จะเป็นหนึ่ง
อ้าวหาย อ๋อเนี่ยมีปืนมันมีปืนอ่ะเมื่อกี้
ใช่ มันจับเป็นไม่ได้ไง
เราก็ซัดเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ต้องเคลียร์ห้องก่อนนะฮะ เอ
คือเราทำงานเป็นทีมนะฮะ
ไอตัวนี้ออกมาแล้วโอเค
ไอ้นี่แน่เลย นี่อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
ไปครับผมจับเป็นไป
ไอ้นี่ เดินตามหลังดิ
เอาไป
ลงมานี่ลงมานี่ลงมาดาวลงมา
โอเคไป
ตัวละครโคตรบั๊กเลยอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้ชั้นสองเรายิงปะทะนี่หว่าใช่ปะ
ใช่
โอเคเหลือชั้นสองสินะ
เอานี่เอามันลงก่อนนะฮะ
ที่เดินมาละ
บักยับนะ
ยังไงครับลงได้ไหม เอ้า มีอีกห้องนะจ๊ะ
ไม่ห้องที่เราเปิดมาเมื่อกี้ไง
เฮ้ยเราออกมาปะ
ใช่ที่เราออกมาเราโดนซัดอ่ะ เราต้องลงหน้าป่ะพี่
เฮ้ย แมนบอ
มันเหลือพลเรือน
ไหนดูดิ ขออนุญาตเข้าไปดู
ก็ห้องขุดบิตคอยน์เมื่อกี้ไง
ใช่จริงว่ะ ชิบหายละ ต้องหาตัวชาวบ้านหนึ่งคนน่ะ
โอ้โอ้
โดนอะไรอ่ะ
กดปลามัน ข้างหน้าไงพี่เรายังไม่ได้ลงไปไง
เฮ้ย อ้าวอุ้มไปแล้วเหรอ
อุ้มลงมาละ
เอามาไปนำไปเลย แล้วใช้อาวุธอะไรได้ไหมนั่นน่ะอุ้มอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็เดินนำด้วยนะ โอเค
อย่าไปกลัว
เดินไปเดินไป cover ให้
พวกเราอยู่เต็มครับนี่ครับมาถึง จับขึ้นรถเลยนะฮะ
ไหน
ไม่ได้เอา
ไอ้นี่ไอ้หมอนี่ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รถแต่ยังอยู่นี่ไปพี่ข้างหน้าข้างหน้าโอ้เหลือข้างหน้าอีกไม่ได้ไปเลย
มีค่าหัวด้วยนะ โอเค
นั่นไงหมอบอยู่นั่นไง
หมอบกระแตตุ๋ย
Get down! We're gonna get you out of here.
โอเค นะ
ห้องล็อกห้องโอเคครบแล้วมั้งเนี่ย
Get me out of here!
เรียบร้อยนะ
Element to TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
ไว้เพื่อโหวตนะฮะครบแล้วนะ
ผ่านโอเค
ผ่านนะ
จบสักทีเองนี่เองวิลเลียม
Hands on your head! Do it now!
จบไปอีกหนึ่งภารกิจนะฮะหนึ่งด่านนะครับ จับเป็นหายไปหนึ่ง ทำภารกิจพลาดไปหนึ่ง ดีด็อก
แต่ก็ยังชนะมาได้นะ
ไม่เป็นไรพลเรือนเราช่วยครบ5 คน